สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพวกเราทุกคน ตุ๊กตามาแล้วค่ะ พลังโฟกัสสำคัญมากนะคะ เราเคยเห็นไหมคะว่า ตอนที่สมัยตอนที่เราเรียน <laughs> สมัยเรียนเลยนะ เรียนวิทยาศาสตร์นะคะแล้วคุณครูให้เราไปอยู่กลางสนามหญ้า แล้วก็ใช้แว่นขยายอะใช่ไหมแว่นขยายเนาะ ส่องไปที่กลางสนามหญ้า ให้ตรงกับพระอาทิตย์อะ พอพระอาทิตย์ส่องมาที่แว่นขยาย มันจะเกิดศูนย์รวมของการโฟกัสนะคะ แล้วแสงเนี่ยมันก็จะ โฟกัสไปที่หญ้าใช่ไหมคะ สนามหญ้า แสงผ่านกล้องเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่านแว่นขยาย แล้วก็ แสงก็ส่องตรงไปที่สนามหญ้า แทนที่ถ้าเราไม่ใช้แว่นขยายเนี่ย แสงพระอาทิตย์มันก็จะกระจายไปทั่วสนามหญ้าเลยถูกไหม ก็ร้อนไปทั่วเลยพวกเราก็ร้อนเวลาที่ยืนตากแดด แต่ทันทีที่เราเอาแว่นขยายไปส่องไว้ตรงกลาง แล้วให้โดนกับดวงอาทิตย์พระอาทิตย์ ทันใดนั้นเองแสงที่มารวมกันที่แว่นขยาย ส่อง ทะลุแว่น ไปโดนที่หญ้ากระดาษหรือแม้กระทั่งตัวเรา หรือแม้กระทั่งเสื้อผ้า สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรความร้อนที่เป็นจุดศูนย์รวมที่ส่องไปในที่เดียวกัน อยู่จุดเดียวกัน มันเลยทำให้เกิดความร้อนมาก และทันใดนั้นเองก็เกิดเปลวไฟลุกไหม้ อันนี้พวกเรารู้กันอยู่แล้ว นี่คือพลังโฟกัส และบรรพบุรุษของเราอะเริ่มมีวิวัฒนาการในการที่ทำให้อาหารสุกทำมาประกอบอาหารให้เนื้อสัตว์เนี่ยสุก นี่คือวิวัฒนาการของบรรพบุรุษของพวกเราโดยการใช้แสงอาทิตย์ในการเป็นพลังโฟกัสเพื่อให้เกิด ไฟ นี่คือพลังโฟกัส ตั้งแต่สมัยยังไม่มีไม้ขีดไฟ ยังไม่มีไฟแช็กเหมือนรุ่นเราถูกไหม ทุกอย่างการที่เราจะ ทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีพลังโฟกัส ไม่เว้นแม้แต่เรื่องเดียว อยากมีแฟน <laughs> ก็ต้องมีพลังโฟกัสในทิศทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่แบบอยากได้อะไรแต่ดันไปโฟกัสในสิ่งที่ไม่อยากได้ อยากมีเงิน อยากมีงานที่ดีๆ เราก็ต้องโฟกัสในสิ่งที่เราปรารถนา แต่วันนี้คนส่วนใหญ่บอกว่า เอ้ยทำไม เราก็ว่าเราโฟกัสแล้ว เราก็อยากได้สิ่งนี้ เราก็คิดถึงมันนะ แล้วเราก็ปรารถนาที่จะได้มัน ก็ทำตามสิ่งที่ตุ๊กตาบอกตลอด แล้วทำไมถึงยังไม่ได้ ก็ต้องบอกว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เราแค่ โฟกัสผิดที่เท่านั้นเอง เราไม่ได้โฟกัสในสิ่งที่เราอยากได้ ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่เราดันไปโฟกัสในสิ่งที่เราไม่อยากได้มากกว่า โฟกัสออกนอกเส้นทางออกนอกลู่ทางนะคะ ขออนุญาตปิดเสียงโทรศัพท์สักครู่ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ จ๊อบแจ๊บก็มานะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ 3 ทุ่มกำลังดีค่ะ พี่นายบอกว่า 3 ทุ่มกำลังดีนะคะ ไม่ไวไปไม่ดึกไปใช่ไหมคะ ตุ๊กตาก็ว่าอย่างนั้นพอเวลาที่ไลฟ์ 4 ทุ่มแล้วบางทีเนี่ย แบบพูดเยอะ <laughs> บ้าน้ำลาย <laughs> เลยไป 4 ทุ่ม 4 ทุ่มไป 5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่ง ไลฟ์เสร็จเพลียมากค่ะ <laughs> ตุ๊กตาว่าประมาณนี้ดี แต่แรกอยากจะไลฟ์ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มนี่คนสอนเยอะมาก ตุ๊กตาก็มองว่าเดี๋ยวคนก็มาย้อน ส่วนมากแล้วคนก็จะมาย้อน แล้วก็ตุ๊กตาจะเอาคลิปเนี่ยไปลง YouTube ส่วนมากแล้วคนดูใน YouTube จะเยอะ นะคะ ตอนนี้กฎแรงดึงดูดคนชอบดูมากๆเนาะ พอลงไปแป๊บเดียวนี่คนมาดูแบบเป็นหลักพันเลยอะ แปลกจังเลย เพราะฉะนั้น YouTube นี่น่าไปอยู่นะ <laughs> พวกเราทุกคน YouTube น่าไปอยู่นะ เป็นช่องทางที่ทำให้เรา ทำอะไรได้ชัดเจน ทำอะไรได้ชัดเจนมากๆเลย อยากทำอะไร อยากพูดเรื่องอะไรก็สื่อสารตรงๆ ไปเรื่องนั้นๆ คนก็จะเข้ามาหาเราเองนะคะ โอเคค่ะ พลังโฟกัสนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์ บิลเกต ตุ๊กตาเคยได้ยินนะนานมากๆแล้วอยู่ครั้งหนึ่ง ดูทาง YouTube นี่แหละ จำไม่ได้ พูดเอาไว้ว่า วอร์เรน บัฟเฟตต์กับบิลเกตเนี่ย นัดทานข้าวกันที่บ้าน รู้สึกจะเป็นบ้านบิลเกตมั้งค่ะ บ้านบิลเกต มานั่งทานข้าวกัน คนสองคนมหาเศรษฐีระดับโลกมาเจอหน้ากัน มาทานข้าวเย็นกัน แล้วพ่อของบิลเกต ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่เรื่องราวเป็นอย่างนี้ ไม่แน่ใจว่าพ่อของใคร <laughs> น่าจะเป็นพ่อของบิลเกตนะ บอกว่าให้สองคนเนี้ย นั่งแยกกัน แล้วเอากระดาษให้คนละแผ่น แล้วถามคำถามหนึ่งว่า อะไรที่ทำให้เธอสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จ เธอสองคนเนี่ยมีเคล็ดลับอะไร และทันทีที่เขียนเสร็จนะคะ ก็เอากระดาษมาให้คุณพ่อ คุณพ่อเปิดดูแล้วก็อ่าน แล้วก็บอกว่า ทั้งสองคนเนี่ยเขียน เหมือนกัน ตอบเหมือนกัน นั่นก็คือ โฟกัส สุดยอดไหมคะ สวัสดีพี่กุศลค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นู่นกี่ทุ่มแล้วคะ เพราะฉะนั้นพลังโฟกัสสำคัญมาก คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะ ใช้พลังโฟกัส เพราะพลังโฟกัส ลิ้นเริ่มพันแล้วนะ <laughs> มันคือพลังที่ พลังโฟกัสคือพลังสมาธิ คือสิ่งที่เราใจจดใจจ่อไปอยู่ที่จุดหมายปลายทางจุดมุ่งหมายของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องฝึกสมาธิของเรา ระหว่างการที่เราลงมือทำเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเรา เพื่อให้เราได้สิ่งนั้นมาเพื่อให้พลังมาไปรวมตัวอยู่จุดใดจุดหนึ่งที่เราต้องการ นั่นคือพลังโฟกัสซึ่งในคอร์สระเบิดตัวตนที่แท้จริงสร้างความมั่งคั่งต่างๆก็สอนเรื่องนี้นะคะเรื่องการควบคุมจิตของเราควบคุมความคิดไม่ใช่ควบคุมความคิดนะเราไม่สามารถควบคุมความคิดเราได้มนุษย์ไม่สามารถควบคุมความคิดตัวเองไม่ให้คิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เพราะสมองเราอัจฉริยะวันวันหนึ่งคิดเป็นหมื่นๆเรื่องอย่างเงี้ยเคยนะคือเราไม่รู้วิธีการใช้ชีวิตตอนนั้นเราก็แบบเฮ้ยต้องคุมการคุมความคิดตัวเองเป็นไปไม่ได้แต่เราสามารถเลือกที่จะรู้เรารู้ว่าเราคิดอะไรเรารู้ว่ามันไม่ได้ ไปในสิ่งที่เรา ต้องการเราก็แค่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทิศทางของความคิดของเราเท่านั้นเองนะคะ พี่กุศลบอกว่าที่ญี่ปุ่น 5 ทุ่มค่ะโอ้อ๋อมากกว่าไทย2ชั่วโมงเนาะ พลังโฟกัสคือสมาธิการฝึกสมาธิอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ต้องฝึกสมาธิแล้วก็ค่อนข้างมีสมาธิไม่แปลกว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เกือบทุกคนเลยจะ ฝึกสมาธิกัน จะฝึกจิตกันนะคะโดยการนั่งทำสมาธิของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรา มี เป้าหมายที่เราจะต้องโฟกัส สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆแต่คนส่วนมากนะคะที่ ไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาส่วนมากแล้วคือออกนอกโฟกัสนั่นก็คือไม่ได้โฟกัสจริงๆเรากำลังมีความคิดในสิ่งที่เราไม่ต้องการมากกว่าเช่นเราอยากได้อะไรดีเราอยากได้สมมติเราเป็นเจ้านายเราอยากได้พนักงานดีๆแต่เราดันเผลอไปโฟกัสว่าฉันไม่อยากได้คนประเภทนี้มาทำงานฉันไม่อยากได้คนแบบนี้มาทำงานฉันไม่อยากได้คนขี้เกียจมาทำงานแทนที่เราจะโฟกัสว่าเราอยากได้แบบไหนไปเลย แต่คนส่วนใหญ่ถนัดแล้วก็ปล่อยความคิดไปในแง่ลบไปในสิ่งที่ไม่อยากได้เพราะเราไม่สามารถมีสมาธิกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง แล้วมันง่ายมากเลยกับการที่เราจะเขาเรียกว่ามันง่ายมากที่เรา จะเผลอเพราะมันเป็นความคุ้นชินของเรามาตั้งแต่วัยเด็กจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน มันเป็นความพลั้งเผลอของความคิดของสมองของเราที่ ตีความตามตาเนื้อที่เห็นแล้วก็ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปกระจัดกระจายโอ้โหเยอะแยะมากมายความคิดในแต่ละวัน แทนที่เราจะมาโฟกัสสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่ต่างหากล่ะคะคือสิ่งสำคัญ และการมีสมาธิกับสิ่งที่เราต้องการเนี่ยสุดยอดมากเลย มันฝึกจิตฝึกใจของเราทำให้ เรากลับมาศรัทธากับเป้าหมายของเราได้ชัดเจนมากขึ้น จริงๆแล้วพลังโฟกัสเนี่ยมันก็คือการที่ทำให้เราเนี่ยได้ฝึกฝนแล้วก็กลับมาศรัทธาตัวเองอย่างหนึ่งนะ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราอยู่กับโฟกัสเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วว่าตลอดเส้นทางที่เรากำลังไปเดินไปสู่เป้าหมายมันจะมีเสียงวอกเสียงแวกค่ะ มันจะมี เยอะมาก ยิ่งเราขึ้นที่สูงมันจะยิ่งมี แต่ถ้าเราฝึกฝนตัวเองอย่างแบบ ตลอดเวลาอย่างเข้มข้น เรามันอาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่เราจะรู้ว่าเราจะไม่อยู่กับมัน แล้วเราก็จะมุ่งไปในสิ่งที่เราปรารถนา นี่คือตัวตุ๊กตาเลยนะ เป็นเรื่องปกติที่มันจะมีเสียงเข้ามา มีสิ่งโน้นเข้ามา ตุ๊กถ้ามีบางสิ่งบางอย่างระหว่างทางที่เรากำลังเดินไปสู่เป้าหมาย แล้วระหว่างทางนั้นมันมีคำพูด มีเหตุการณ์ ซึ่งมันไม่มีเหตุบังเอิญนะ จักรวาลไม่เคยส่งบททดสอบผิดคน ถ้ามันมีบททดสอบ มีผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่มาทำให้เราใจเสีย มาเหมือนจะขัดขวางทางเรา มันไม่มีเหตุบังเอิญ พอสิ่งนี้เกิดขึ้นปุ๊บ ตุ๊กตา พอเจอปุ๊บเนี่ย บอกเลยว่ามีใจหายค่ะ นี่ยอมรับตรงๆ ใจหายแต่ไม่อยู่กับมัน ใจหายวุบรู้ค่ะ รู้แล้ว เฮ้ย ไม่ได้ตุ๊กตาต้องดีด เราดีดค่ะ แล้วเราต้องเข้าไปรู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ถามว่าตกใจไหม มีค่ะ แต่ไม่เหมือนอดีต คือไม่ไปอยู่กับมัน ไม่หลงกล ไม่หลงกลเกมที่จักรวาลส่งมา ตุ๊กตารู้ทันเกมของจักรวาล เพราะฉะนั้นตุ๊กตารู้แล้วว่านี่คือเกม ถ้าเรากำลังไปอยู่ที่สูง เรากำลังเปลี่ยนทิศทางชีวิตของเราไปในทางที่ถูกต้อง ไปในทางที่เราปรารถนาในทิศทางที่เราต้องการ มันจะมีสิ่งนี้มาทดสอบว่าจริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่ พอเราเจอปุ๊บนะคะ เวลาตุ๊กตาเจอปุ๊บ ตุ๊กตารู้ทันทีว่านี่คือเกม ที่ตุ๊กตาจะต้องเดิน แล้วก็ก้าวข้ามมันให้ผ่าน เพราะถ้าผ่านได้เราโต นี่คือสิ่งที่ตุ๊กตารู้ตลอด พอตุ๊กตาเจอปุ๊บ ตุ๊กตารู้เลย มาแล้ว มาแล้ว มาเพื่อให้เราเติบโต และถ้าเรารู้สึกใจเสีย แสดงว่าภายในจิตใจของเรายังติดค้างในเรื่องนั้นๆ ถ้าจิตใจเราไม่ติดค้างในเรื่องนั้นๆ สิ่งนี้จะไม่ปรากฏ หรือปรากฏแต่เราไม่รู้สึก แต่ทันทีที่เรารู้สึก ตุ๊กตามาปลดล็อกตัวเองเลยในเรื่องนั้น ว่าเราจะต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ เพื่อเติบโต สวัสดีค่ะ คุณฤทธิ์มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่สาว เดี๋ยวนะคะ <laughs> สวัสดีคุณนุนาเหรอคะคุณหนูนาโอเคสวัสดีพี่เดี๋ยวก่อนนะคะพี่ลัคนาค่ะ พี่ลัคนาแสดงชื่อเล่นอีกรอบนึง <laughs> ขอประทานอภัยจริงๆนะคะ สวัสดีคุณระดาค่ะ นั่นแหละค่ะ และพี่ตายใช่โอเคพี่ตาย <laughs> สวัสดีค่ะพี่ตายนะคะพี่ต่ายที่น่ารักนะคะสวัสดีค่ะพี่จินนี่ค่ะโอเค นี่คือสิ่งที่ทำให้ตุ๊กตายังอยู่กับโฟกัสตลอดเวลาคือตุ๊กตาจะไม่หลงกลเหมือนสมัยอดีตที่ผ่านมาว่าพอเราเจอความท้าทายพอเราเจอบททดสอบพอเราเจออะไรก็แล้วแต่ ตุ๊กตาลงไปเล่นกับมันด้วยพอเราลงไปเล่นกับมันเราเสียพลังงานหมดเลยค่ะเราเสียพลังงานเราเสียการโฟกัส แล้วทีนี้แหละค่ะมันไปไม่เป็นท่าเลยค่ะแทนที่เราจะเดินเส้นตรงค่ะเราดันแวะข้างทางสิ่งนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่พลาดเพราะว่าหลุดโฟกัสเพราะว่ามาใจเสียมากลัวมาเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นข้างทางอยู่นั่นเอง แล้วต้องบอกว่า สวัสดีค่ะครูไหมค่ะสวัสดีค่ะและที่สำคัญเลยก็คือเวลาที่เราโฟกัสลู่ของเราเหมือนเราเป็นนักวิ่งอะค่ะ เราจะต้องวิ่งในลู่ของเราค่ะแต่ถ้าทันทีที่เราหันไปมองลู่เพื่อนค่ะเกิดอะไรขึ้น เราอาจจะสะดุดล้ม ข้างหน้าอาจจะมีก้อนหินอาจจะมีท่อนไม้แล้วเราไม่เห็น ทันใดนั่นเองที่เราหันไปปุ๊บกลับมาเราอาจจะล้มได้ แทนที่เราจะใช้พลังงานทั้งหมดไปที่เป้าหมายไปที่สิ่งที่เราโฟกัส แต่เราดันเอาพลังงานของเราเนี่ยหันไปดูว่าเพื่อนวิ่งแซงเราแล้วหรือยัง บางคนหันไปดูไม่พอนะสะดุดล้มเนี่ยตรงไหนรู้ไหมตอนที่เพื่อนวิ่งแซงนี่แหละค่ะใจเสีย ท้อ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปถึงเป้าหมายการที่เราจะเดินไปสู่เป้าหมายของเราเนี่ยสิ่งนี้เราไม่ควรที่จะไปมองลูกของคนอื่นเพื่อเปรียบเทียบว่าเราด้อยค่า แต่ถ้าคุณเอาพลังงานทั้งหมดไม่ไปดูลูกเพื่อนๆเลยแล้วสนใจไปที่ เป้าหมายของคุณไปดู โฟกัสไปที่เส้นชัยของคุณ มันจะทำให้เรามีพละกำลังแล้วก็ วิ่งไปสู่เป้าหมายของเราอย่างแม่นยำที่สุด นะคะอันนี้คือเคล็ดลับเลยพลังโฟกัส ไม่ต้องมองลูกใครสวัสดีค่ะคุณกุ้งสวัสดีค่ะ ไม่ต้องมองลูกใครมองลูกเราเพราะการที่มองลูกคนอื่นถ้าใจไม่แข็งพอเสียใจท้อใจนอยว่าเพื่อนจะนำหน้า แล้วก็กลัวว่าเพื่อนจะแซงแทนที่ว่าเราจะกลัวว่าเพื่อนแซงเรามองไปที่มุ่งไปที่เป้าหมายของเราดีกว่าโอเคไหมคะ แล้ว เมื่อสักครู่ที่พูดค้างเอาไว้นะคะว่า พลังโฟกัสในเรื่องของการที่เวลาที่เรามีความท้าทายเกิดขึ้นสิ่งนี้สำคัญมากๆขอให้รู้ทุกคนเลยเวลาที่เราจะไปสู่เป้าหมายความสำเร็จแล้วมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นระหว่างทาง แสดงว่าสิ่งที่คุณเดินมานั้นถูกแล้ว คุณเดินมาถูกแล้ว แล้วคุณรู้เลยว่าเกมนี้จักรวาลส่งมาให้คุณ คุณรู้ทันทีเลยว่าเกมนี้จักรวาลส่งมาให้คุณแล้วคุณเรียนรู้มันค่ะเรียนรู้ว่าคุณจะก้าวแล้วก็เติบโตไปอีกขั้นหนึ่งถ้าคุณผ่านบทเรียนนี้ได้ เกมนี้ค่ะคุณชนะ คุณยังต้องโฟกัสอยู่ พอคุณเจอ อุปสรรค ไม่อยากใช้คำนี้เลยเนาะเจอความท้าทายแล้วกันความท้าทายรู้สึกว่ามันท้าทายมันเป็นความรู้สึกว่ามันทำให้เราเก่ง ความท้าทายเจอบททดสอบที่จักรวาลส่งมาให้ พลังโฟกัสทั้งหมด มันจะอยู่ที่ตัวคุณเพราะคุณจะกลับมาศรัทธาตัวเอง พอเจอเหตุการณ์เนี้ยคุณจะกลับมามองที่ตัวเองเลยฉันทำได้อะแล้วพลังงานทั้งหมดพลังโฟกัสทั้งหมดจะกลับมาอยู่ที่ตัวคุณเอง แล้วทันใดนั้นเองถ้าคุณรู้ทันเกมจักรวาลกลับมาโฟกัสที่คุณค่าของตัวเราไม่ลดคุณค่าว่าเฮ้ยสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะเราเป็นอย่างนี้เหรอวะจริงเหรอเหมือนตุ๊กตานะเฮ้ยเราผิดพลาดเหรอวะเฮ้ยเราทำอะไรพลาดไปหรือเปล่า ทันใดนั้นเองตุ๊กตาพอตุ๊กตารู้สึกปุ๊บ เฮ้ยเมื่อในอดีตเนี่ยเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกนี้เกิดขึ้นมันเพราะอะไรตุ๊กตานั่งอยู่กับตัวเองเนี่ยนะตุ๊กตาจะแบบไม่ยุ่งกับใครไม่คุยโทรศัพท์อะไรกับใครใดๆทั้งสิ้นแล้วมานั่งคิดเลยอย่างนั้นเลยนะคะทันใดนั่นเองความรู้สึกวุบเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นนั่นก็คือการไม่เห็นคุณค่าตัวเองเฮ้ย เราไม่เห็นคุณค่าตัวเองมากพอกับสิ่งนี้กับเรื่องนี้ไม่ใช่ละไม่ได้เพราะฉะนั้นกลับมาใหม่ กลับมาใหม่ กลับมาเห็นคุณค่าตัวเองให้ได้กลับมาโดยวิธีการที่เรากลับมาเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราทำอยู่ตรงหน้า นั่นก็คือการโฟกัสทั้งหมดเลย พอทันทีที่เรากลับมาแล้วเรารู้สึกว่า ตุ๊กตาถูกแล้วโอเคแล้วไม่มีเหตุบังเอิญถ้าสิ่งไหนหยุดไม่ให้ทำต่อเราก็ต้องหยุดถ้าสิ่งไหน มันไม่โอเคเราก็ต้องเชื่อในจักรวาลเพราะมันไม่มีเหตุบังเอิญเราก็แค่หยุดเราก็แค่ยอมรับความจริงพอเรายอมรับความจริงเราก็รู้สึกว่าแล้วทั้งหมดที่ทำมาผิดเหรอไม่ผิดมันแค่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ตุ๊กตาก็ต้องนั่งทบทวนจากนั้นค่ะร้องไห้ <laughs> ร้องออกมาค่ะ ตุ๊กตาปล่อยเลยร้องเลยร้องร้องร้อง แต่ร้องเนี่ยไม่ได้ฟูมฟายไม่ได้โอดครวญตลอดทั้งวันแต่ร้องเพื่อระบาย ระหว่างที่ตุ๊กตาร้องเคล็ดลับของตุ๊กตาคือร้องออกมาแล้วตุ๊กตา นึกถึงหน้าครูบาอาจารย์จูนกับครู แล้วก็เข้าไปรู้สึกที่ตัวเองระหว่างที่ร้องแล้วพูดออกมาเลยค่ะตุ๊กตาก็จะพูด เฮ้ยฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้ มันไม่ควรทำฉันไม่รู้ฉันไม่รู้จริงๆฉันไม่ได้ตั้งใจแต่สิ่งหนึ่งเลยตุ๊กตาทำถูกแล้วนะตุ๊กตายอดเยี่ยมแล้วนะกลับมาชื่นชมตัวเองแล้วบอกรักตัวเองอารมณ์นั้นเลยค่ะตอนที่ร้องไห้แล้วรีบบอกรักตัวเองเพราะช่วงนั้นนะคะจิตเราเปิด แล้วตุ๊กตาจะกลับมาบอกรักตัวเองเดี๋ยวนั้นว่าไปต่อตุ๊กตาแกสุดยอดแล้วเธอสุดยอดแล้วตุ๊กตาตบหน้าอกตัวเองสุดยอดแล้วไปต่อไปต่ออารมณ์นั้นเลยค่ะตอนที่ร้องไห้ไม่ได้ฟูมฟายนะคะตอนที่ร้องไห้ออกมาแล้วเราพูดออกมาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเสียใจพูดมันเป็นการปลดปล่อยมันเป็นการปลดปล่อยพลังงานลบออกจากจิตใต้สำนึกของเรานี่คือเคล็ดลับเลยนะคะ มาบอกเคล็ดไม่ลับนะคะเนี่ย นั่นคือการปลดปล่อยพลังลบออกจากจิตใต้สำนึกของเราตอนที่เราร้องไห้จิตมันเปิด แล้วพอเราพูดออกมาทั้งหมดแล้วอย่าเยอะนะ อย่าให้มันเยอะคือพูดออกมาแบบสั้นๆแป๊บเดียวอย่าโอดครวญอย่าแบบฮือฮือฮือแล้วแบบคร่ำครวญพรรณนาอันนั้นไม่โอเคนะคะอันนั้นคุณจะใส่ข้อมูลผิดไปจิตใต้สำนึกแย่หนักกว่าเดิมนะคะแค่พูดในสิ่งที่เฮ้ย มันเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะอะไรเงี้ยพูดออกมาก่อนพอพูดออกมาสักพักนึงค่ะ เรากลับมาขอบคุณตัวเองฉันให้อภัยแล้วก็ขอบคุณตัวเองบอกรักตัวเองนี่คือสิ่งที่ตุ๊กตาทำตอนนั้นนะคะเรากำลังจูนกับตัวเองอยู่ ตอนนั้นแหละค่ะเรากำลังจูนกับตัวเองอยู่เพราะจิตเปิดแล้วเราใส่ภาษาดีๆตุ๊กตาไปต่อสุดยอดตอนร้องไห้นั่นนะคะมันซาบซึ้งแล้วจากที่คุณนอยอยู่จากที่รู้สึกแบบว่าเฮ้ย ท้อ มันจะมีพลังบางอย่าง ที่คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าหลังจากที่คุณร้องไห้เสร็จแล้วคุณบอกรักตัวเองเรียบร้อยตบที่หน้าอก ตุ๊กตาฉันรักเธอมาก งานนี้เธอสำเร็จเธอสำเร็จเธอคือคนสำเร็จเธอคือก็พูดเป้าหมายของเราพอจบค่ะอย่านานนะคะอย่าให้มันเป็นนาที2นาทีอย่าให้มันเว่นเวอร์พูดจบจบเลยพอจบค่ะหลังจากที่คุณเช็ดน้ำตาปาดน้ำตาแล้วไปต่อสิ่งที่คุณจะรู้สึกได้เลยคือโล่งโล่งโปร่งสบายเดี๋ยวนั้นเลยลองทำดูค่ะเคล็ดไม่ลับ สวัสดีค่ะพี่สาสวัสดีค่ะ ลองทำดูนี่คือสิ่งที่ตุ๊กตาทำแล้วโล่งเลยแล้วเป็นคนใหม่เลย เป็นคนใหม่ ตุ๊กตากล้าพูดว่าเป็นคนใหม่เพราะตุ๊กตาทำได้จริงๆบางครั้งอึนทั้งวันเลยโอ้โหแบบเอาสักหน่อยร้องเลยแล้วพูดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ เป็นคนใหม่เลย <laughs> จริงๆพอเรารู้เลยว่าเราเปลี่ยนพลังงานพอเปลี่ยนพลังงานเกิดอะไรขึ้นยอดเงินเข้าออเดอร์เข้า ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าทุกอย่าง confirm จักรวาล confirm เลยค่ะว่า ตุ๊กตารู้เลยว่าสิ่งที่ตุ๊กตาทำถูกเพราะว่าจักรวาลจะ confirm ด้วยผลลัพธ์แบบนี้เสมอแล้วปลดล็อกค่ะทางโล่งโปร่งสบายไปต่อ สิ่งที่เรียนรู้คือเรียนรู้แต่เราจะไม่ย้ายโฟกัสไปอยู่กับพลังงานลบนะคะนี่คือเคล็ดลับวิธีการ โฟกัสไปถึงไปสู่ความสำเร็จนั่นเอง อ้อยบอกสุดยอดค่ะ หนูนาบอกจริงค่ะเมื่อเช้าเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้แล้วนั่งกอดตัวเองร้องไห้สุดยอดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนประสบความสำเร็จที่เขาทำกันนั่นก็คือเขาจะไม่เขาเรียกว่าเขาจะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการเล็กๆน้อยๆออกทั้งหมดในชีวิต ตุ๊กตาดีดทิ้งตลอดแล้วฝึกค่ะฝึกครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3จากนั้นคุณจะ ดีดได้เองโดยที่ไม่ต้องเข้าไปสู่สภาวะอารมณ์ที่จะต้องฝึกแล้วค่ะ เวลามันเข้ามาปุ๊บเรารู้แล้วเราก็ดีดได้เลย มันเป็นอย่างนั้นเลยแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกเหมือนเราออกกำลังกายอ่ะเราต้องการเล่นกล้ามอ่ะ วันนี้เราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อจิตของเราอ่ะเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อพลังโฟกัสของเราเราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อนึกออกไหมเพราะฉะนั้นการที่เราแบบมีพลังคิดลบเข้ามามีเรื่องเล็กๆน้อยๆเข้ามามีเรื่องหยุ่มหยิมเข้ามาเฮ้ยแสดงว่าเราต้องกลับมาทบทวนแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เราจะไม่โฟกัสสิ่งนี้เราจะต้องมองเราต้องเปลี่ยนโฟกัส เราก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อของเราคิดบวก แทนที่เราจะเอาจิตเอาใจของเราไปอยู่กับ สิ่งเล็กๆน้อยๆเรื่องหยุ่มหยิมเราเปลี่ยนพลังงานค่ะไปคิดใหม่ ตุ๊กตานะก่อนหน้าเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ย สิ่งที่จะเปลี่ยนโฟกัสตุ๊กตาได้เลยคือสมมุติว่าแบบมันมีเรื่องเข้ามาตุ๊กตานึกถึงเป้าหมายความสำเร็จนึกถึงชีวิตคนในครอบครัวที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้น นึกถึงภาพ ให้เห็นให้ได้เลยว่าเราต้องการ ภาพในชีวิตยังไงแล้วมันฟินถ้าไม่พอนึกไม่ออกถ้ามันถาโถมถ้ามันถาโถมโดยเฉพาะแบบเสียกำลังใจอกหักเรื่องแฟนอกหักเรื่องเพื่อนอกหักเรื่องเจ้านายตุ๊กตาเข้าใจมันเป็นอารมณ์ที่แบบด้านลบมากๆมันนอยมากๆเลย เปิดหนังสือค่ะ เอาปากกาเขียน อยากให้ชีวิตเป็นยังไงเขียนเลย แล้วคุณจะกลาย <laughs> โอ้ยเนอะแล้วนะคะเนี่ย ภาษาไหนภาษาเพชรก็ไม่ใช่นะ <laughs> แล้วจากที่คุณโฟกัสจากที่มีเรื่องราวต่างๆนานานะ เฮ้ยมันเปลี่ยนพลังโฟกัสค่ะ มันฟินค่ะ ทีนี้มีพลังเลย ไปต่อค่ะ ตุ๊กตาไปต่อ ตุ๊กตาพูดแบบนี้ตลอดเลย สวัสดีจ้าพี่การ สวัสดีค่ะ <laughs> ฟินค่ะ <laughs> การเขียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย จะทำให้เราอยู่กับโฟกัสของเรา มาแค่นี้ค่ะวันนี้ <laughs> สั้นๆค่ะ พลังโฟกัสไม่มีอะไร พลังโฟกัสคือสมาธิค่ะ คือพลังสมาธิค่ะ คือการมีสมาธิกับสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง แล้วเราต้องการอะไรล่ะ วันนี้ก็อยู่ในไลฟ์นี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ตุ๊กตาบอกเลยนะ ยิ่งมีบททดสอบ ยิ่งมีอะไรมาทำให้คุณรู้สึกไขว้เขว นั่นน่ะแสดงว่าคุณติดเรื่องนั้นอยู่ แล้วคุณกลับมารู้สึกศรัทธา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เห็นคุณค่าของตัวเองให้ได้ แล้วเรื่องนั้นมันจะหายไป แล้วคุณก็จะไปต่อได้ อย่าลืมนะคะ มองที่ลูกตัวเอง อย่าไปมองที่ลูกคนอื่น ถ้าใจไม่แข็งพอ ถ้าวันนี้เรายังต้องฝึกกล้ามเนื้อของจิตใจของเราอยู่นะคะ อย่าไปมองลูกของคนอื่น เพราะการมองลูกของคนอื่น มันจะทำให้เราเจ็บและจุก <laughs> และจะอาจจะทำให้เราขาเป๋ได้นะคะ ถ้าเราไม่เข้มแข็งพอ เพราะฉะนั้นโฟกัสเป้าหมายของเรา <coughs> อย่างเดียวเลยค่ะนะคะ ได้ค่ะพี่การย้อนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ รักมากๆก็กดหัวใจเยอะๆ แล้วก็แชร์เยอะๆ คุณอนิรุตนะคะ บอกว่าสั้นๆแต่ได้พลังดีชัดเจนครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมหาเศรษฐีใจบุญทุกๆคนนะคะ พรุ่งนี้มาต่อในกฎแรงดึงดูดเรื่องอะไรติดตามกันนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ